สวัสดีครับนะนะ วันนี้ก็ มีโอกาสออกมา ตกปลาอีกแล้วครับ ก็มีน้าๆหลายท่านสอบถามเข้ามาเยอะเลยว่าผมตั้งตก balance ยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีที่ผมใช้ ตั้งแต่การ ชั่งทุ่นแล้วก็การหาระดับน้ำไปเลยนะครับ แล้วก็วิธีตกที่ผมใช้ ก่อนอื่นต้องขอแจ้งน้าๆก่อนนะครับ ว่าเวลาผมหาระดับน้ำผมใช้จานบิน แล้วก็ น็อตเบอร์แปดครับ ตัวผู้กับตัวเมีย แล้วก็ตรงกลางที่คั่นนี่คือ ยางในรถมอเตอร์ไซค์ครับ เราจะเอาตะขอเกี่ยวแล้วก็ หมุนน็อตให้ล็อกตะขอนะครับ ก็คืออันนี้เป็นตัวถ่วงครับ อันนี้คือเอาใส่ที่ทุ่นจานบินนะครับ ก็ ใช้ อ่าทุ่นที่เราตีหน้าดินนะครับ ดอกใหญ่ๆก็มาซอยซอยซอยเอา มาหั่นเอาก็จะ เอาความหนาประมาณห้ามิลครับนะนะ มันก็จะสามารถ ยก อ่ะ น็อตสแตนเลสเบอร์แปดได้ครับผม ไปดูกันครับว่าใช้ยังไง อันดับแรกนะครับ ผมก็จะมา ชั่งทุ่นกันครับ ก็คือใส่ตะกั่วพร้อมตะขอนะครับ อันนี้คือรอยทั้งหมดครับทั้งชุด ให้ ทุ่นจมไปหนึ่งข้อสี่ครับ ทุ่นผมมี สองสี่หกแปดมีสิบข้อสี่ครับผมนะนะ ก็จะให้มันจมไปหนึ่งข้อสี่แล้วก็ลอยเก้าข้อสี่เลยนะครับ นะ โยนไปเลยสุดสาย ทุกครั้งที่ตั้งทุ่นให้สายจมน้ำนะครับ นี่ครับ ผมก็จะให้จมไปหนึ่งข้อสี นี่ครับก็ให้ลอยเก้าข้อสีครับ ก็พอเราชั่งทุ่นเสร็จแล้วนะครับ ให้จมไปหนึ่งข้อนะครับ นานาก็ใส่อาหารที่ตะขอครับ สองก้อนปั้นเล็กๆที่เราจะคุมเหยื่อเรานะครับ ว่า จะใช้ใหญ่เท่าไหร่ก็คือ นานาลองใส่สองปั้น เอาเท่าที่ทุ่นเรายกไหวนะครับนานาก็คืออย่างของผมใช่ไหมครับสองตะขอ ผมตั้งให้จมหนึ่งข้อสีใช่ไหมครับ ผมปั้นอาหารสองตะขอเนี่ย มันก็จะลอยอยู่ประมาณสี่ข้อสี่ครับผม สำหรับอ่าคืออันนี้มันจะลอยเยอะหรือลอยน้อยนี่อยู่ที่นานาปั้นปั้นอาหารนะครับ ก็ยกตัวอย่างเป็นของผมเลยก็แล้วกันนะครับนานาคือของผมใส่อาหารไปสองก้อน ผมจะลอยอยู่สี่ข้อสี่ใช่ไหมครับ ผมก็จะจำสี่ข้อสี่ไว้เพื่อที่ผมจะเอาไปแต่งจานบินนะครับ ก็หลังจากนั้นอ่ะเราก็จะมา ตั้งจานบินกันอีกทีนะครับ ตั้งจานบินนี่คือ นานาจะตั้งแค่ครั้งเดียวครับ ต่อไปก็เอาใส่แล้วก็ใช้ได้เลย ก็คือเราจะตัดมาหนาประมาณห้ามิลนะครับนะนะที่ผมบอกไปก็คือเราเอามาใส่แล้วเราก็ ตั้งเหมือนเดิมครับ เหมือนเราชั่งทุ่นตอนแรกครับ แต่ว่าครั้งนี้เราใส่น็อตไว้ครับผมกับตะกั่วทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถ้าสมมุตินะนะตัดมาครั้งแรกนะครับ เวลาโยนไปทุ่นมันจะลอยโชว์ body เลยนะครับ หลังจากนั้นนะนะก็ค่อยๆตัดแต่งขอบจานบินนะครับ ตัดข้างล่างตัดข้างบนนะครับ ให้มันบางลง ถ้าเวลามันบางลงปุ๊บทุ่นก็จะค่อยๆจมจมจม อันนี้อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ แต่นานาก็จะตัดแต่งแค่ครั้งเดียวครับ ก็ระวังอย่าตัดเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะจม ก็เราก็จะค่อยๆตัดให้มันบางลง แล้วก็ให้มันทุ่นมันจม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 จนไปถึง สี่ข้อสี่ครับ ก็คือจะให้มันยกได้ประมาณสี่ข้อสีที่เราใช้ตกลอยนะครับ แค่นี้แหละครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็เอาไปใช้หาระดับน้ำได้เลยครับ ก็ตอนหาระดับน้ำนะครับ นานาก็ค่อยๆเลื่อนทุ่นเรื่อยๆ ก็คือเราตั้งเซตตอนแรกใช่ไหมครับ ให้ทุ่นจมไปแค่หนึ่งข้อสี ตอนหาระดับน้ำก็หาให้จมหนึ่งข้อสีเหมือนกันครับ เพราะว่า เนี่ยครับน็อต กับ จานบินนะครับ ที่เราเอาชั่งทุ่นนะครับ อาจารย์ที่เขาคิดค้นมาก็คือ มันจะทำงานของมันโดยอัตโนอัตโนมัติเลยครับ เหมือนกับที่ อ่าเราทำทุ่นใหญ่มาเพื่อให้หลักการเป็นเหมือนกันครับ ก็คือโยนสุดสายปุ๊บ อ่ะน็อตจะดึงทั้งหมดมาอยู่ใต้ทุ่น แล้วทุ่นก็จะเซตตัวลง ตั้ง ตรงที่เรา จะหาระดับน้ำครับผม ก็จะเป็นก็จะเป็น เก้าสิบ องศาลงไปแบบนี้เลย โอเคครับ ยังไงเราไปตั้งทุ่นกัน นี่ครับ จานบินอันนี้คือยังไม่ได้ ผมยังก็ยังไม่ได้แต่งนะครับ เนี่ยครับ body ทุ่นก็จะลอยอยู่ อันนี้คือยกทั้งหมดลอยอยู่นะครับนะนะ ไปเดี๋ยวเราก็มาตัดแต่งกันครับ ก็เนี่ยครับนะนะเราตัดมาครับแล้วก็ ใช้กรรไกร ตัดขอบนะครับ ทิ้งไปเลย ค่อยๆตัดลงไปนะครับ ก็นานาก็ลองตัดแล้วก็ โยน โยนไปใหม่ครับ ไป ไปชั่งดู พยายามอย่าอย่ารีบตัดเยอะนะครับ ค่อยๆ ตัดไปทีละนิดนะครับ เดี๋ยวกลัวว่า มันจะ ตัดเยอะไปแล้ว ทุ่นจะจมนะครับ เนี่ยครับ พอเราตัดแต่งไปมันก็จะเริ่มจมลงไปทีละนิดนะครับ เมื่อกี้ body ทุ่นมันโผล่ขึ้นมาเยอะกว่านี้ครับ นานาก็ตัดไปจนให้มันเหลือรอยสี่ข้อหรือว่ารอยข้อที่นานาลองชั่ง อาหารสองปั้นของนานาแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้พอดีเลยครับนะนะ เนี่ยครับ เกือบ เกือบ <laughs> เกือบตัดเยอะไหมครับ เนี่ยผมลอยอยู่ สาม สี่ข้อพอดีครับ สามข้อครึ่ง ไม่เป็นไรครับ เกือบละ เกือบละ เกือบตัดเกินไป ผมก็ตัดแต่งเสร็จแล้วนะครับนะนะ เกือบตัดออกเยอะเกินไปครับ ตอนนี้ <laughs> เหลือสามข้อครึ่ง ไม่สี่ข้อ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ ใช้งาน ได้ปกติครับ ก็เนี่ยครับ ตัดไปก็เหลือแค่เนี้ย เดี๋ยวยังไง เราตัดแต่งเสร็จแล้ว เราก็ไปหาระดับน้ำกันเลยครับนะก็เลื่อน stopper ขึ้น ก็คือโยนสุดสายตรงที่เราจะตกนะครับ ก็คือ ให้จมไปแค่หนึ่งข้อสี่เหมือนที่เราตั้งทุ่นไว้ครับนะนะ โยนไปสุดสายตรงที่เราจะตกเลยนะครับนะนะ ให้ทุ่นตกแล้วก็ทำงานเองครับ โยนไปวางคันเลยนะครับนะนะ อันนี้เป็นสามข้อครึ่งเหมือนเมื่อกี้ก็คือยังลอยอยู่นะครับ เราก็เลื่อน stopper ขึ้นอีกครับนะนะ อ่าอันนี้เลื่อนขึ้นเยอะเกินไปครับ ตอนนี้ ทุ่นโผล่ ข้อข้อแรกเรายังไม่จมนะครับ วันนี้กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับนะ นี่ครับเกือบจมไปหนึ่งข้อสี่ละ เราเอาลงอีกนิดเดียวก็ได้แล้วครับ สุดสายวางคัน ทุ่นเซตตัวครับกระดก ค่อยๆจมลงไปครับ ตัวโอเคครับแล้วนะ หนึ่งข้อสี นานาก็ได้ตำแหน่งที่เราจะตกแล้วใช่ไหมครับว่าจมไปหนึ่งข้อสีหลังจากนั้นนะครับนานาก็ลองทอยไปตรงข้างซ้ายข้างขวานานาครับขยับออกมาอีกสักนิดประมาณว่า อ่าโซนที่เราอาจจะโยนแล้วก็ เบี้ยวไปตกซ้ายตกขวาได้ก็ มันจะทำให้เรารู้ครับว่าตรงไหนลึกหรือว่าตื้นจะมีก้อนหินหรือมีตอไหมก็จะสามารถตอบเราได้ครับ ก็การตั้งจานบินนะครับก็อาจจะใช้เวลานิดหน่อยนะครับเสียเวลาไม่เป็นไรครับเพื่อที่เราจะได้อาการเวลาปลากินมันจะ มันจะชัวร์ครับคือ เวลาเราวัดนะครับโอกาสโดนมันจะเยอะกว่าก็ยังไงก็อดทนตั้งกันสักนิดนึงนะครับเสียเวลาไม่เป็นไรครับแต่ว่าเดี๋ยวเรานั่งตกทั้งวันไปมันก็คุ้มอยู่ครับนะนะ ก็เทคนิคการตกนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือ ทอยบ่อยๆครับนะนะ เราจะไม่อ่อยมือนะครับ เราก็จะปั้นอาหารสองก้อนนั่นแหละครับ ทอยลงไป ทอยเรื่อยๆครับ ไม่ต้องแช่อาหารนานก็แป๊บเดียวก็เปลี่ยนเลยครับ ก็ที่น้าๆเห็นว่า ผมโยนไปปุ๊บปลากินเลยนะครับ จริงๆมันไม่ได้ว่ากินจัดขนาดนั้นนะครับ ก็คือผมไม่แช่อาหารครับ ก็คือโยนไปปุ๊บเดี๋ยวอาหารหมดผมก็ยก แล้วก็อาหารน้าๆใช้ควรจะแตกตัวแตกตัวดีครับ คือโยนไปปุ๊บก็ อาหารก็โรยเลย ก็คือทุ่นก็สมมุติเซตตัวปุ๊บก็จะสักแป๊บก็จะค่อยๆถอนขึ้นถอนขึ้นเลยครับ ถ้าเป็น balance นะครับ ก็เราจะไม่ใช้อาหารเหนียวมากนะครับ ก็คืออาหารหมดเราก็ยกเปลี่ยนทอยเปลี่ยนทอยครับ เป็นการทำให้ปลาเข้าฝูงไวกว่านะครับ โอเคครับ ยังไงไปดูอาการกัน ไม่รู้ว่า <laughs> วันนี้จะมีอาการไหมนะครับ เพราะว่า ผมมาอ่างเดิมก็จริงนะครับ แต่ว่าผมมาเปิดหมายใหม่นะครับ ก็คือ ไม่มีใครตกตรงนี้ครับ เมื่อวานก็มาครึ่งวันกับน้าแบงค์ มาด้วยกันกับน้าฟุกด้วย สามคน ก็คือ ผมได้ปลาตัวเดียวครับ คือปลาไม่เข้าเลย ปลามาเข้าตอนเย็นๆที่ ตะวันใกล้จะตกแล้วครับ ก็คือผมกลับบ้านละ เมื่อวานผมโดนปลาแค่ตัวเดียว เดี๋ยวยังไงลองดูครับว่าวันนี้จะเป็นเรื่องไหมนะครับ แล้วนะครับ ผมลืมบอกไป เวลาเราตกนะครับ จากที่เราอ่าตั้งทุ่นใช่ไหมครับ มันจมไปข้อเดียวที่หาจานบินนะครับ แต่ว่าเวลาเราตกจริงครับ เราปั้นอาหารสองก้อนโยนไปสุดสายนะครับ ทุ่นอาจจะจมเพิ่มไปอีกข้อถึงสองข้อนะครับ อันนั้นคือมันจะขึ้นอยู่กับว่า พื้นหมายที่นานาตกอยู่ครับ ว่าเป็นพื้นเรียบหรือว่าพื้นตลิ่ง ถ้าพื้นตลิ่งก็จะอาจจะจมลงไป เยอะกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจนะครับ ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับนะนะ เวลานานาตกนะครับ เวลาวัดปลานะครับ คือแค่จับคันแล้วก็ดันไปข้างหน้ายกขึ้นก็พอนะครับ ไม่ต้องวัดแรงนะครับ เพราะว่า ทุ่นก็ใหญ่ อ่า ตะกั่วก็ใหญ่อาจจะมาฟาดคันได้ก็ทุ่นก็ เวลาฟาดคันนะครับ ทุ่นอาจจะเสียหายได้ง่ายนะครับ เพราะว่า อ่า ดอกใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักเยอะนะครับ ก็ยังไงก็ ขอนะนะ ระวังตรงนี้นิดนึงครับ เพราะว่าเราโยนสุดสายแล้วครับ ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะไม่ติด เพราะว่าเราตกปลากินนะครับ เราไม่ได้เกี่ยว เราไม่ต้องวัดแรงครับ ก็คือ แค่ยกคันดันไปด้านหน้าครับ สุดแขนก็ติดแล้วครับ ไม่ต้องไปวัดให้แรงเลยนะครับ เพราะว่า อ่า แบบนั้นจะเป็นการตกเกี่ยวมากกว่าครับ แค่นี้แหละครับ ก็ครบองค์ประกอบที่ เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นก็ถึงเวลาที่เรารอคอยครับนะฮะ ใส่อาหารตกกันเลยครับ ไป ปลานิลเล็กแล้วนะ นี่ครับกลางปากบนเลย น่าจะปลาเล็กครับแบบนี้ ใช่ไหมครับ ดูครับปลาเล็ก นี่ปลาเล็กจริงด้วย <laughs> เจ้านิลน้อย นี่ครับ กลางปากบนสวยๆครับนะนะ อื้อหือ อื้อแรงดีครับนะ เกี่ยวหรือเปล่าครับแบบนี้ <laughs> อื้อหือ อื้อหือ ตัวนิดเดียวครับ แรงดีมาก โอ้ไม่เกี่ยวครับ เข้าปากครับนะ โอ้ไม่นิดแล้วครับตัวนี้ ตัวนี้ค่อนข้างมีไซส์แล้วนะ นี่ เข้าปากบนแล้วครับ อื้อหือ กินไปแล้วนะ แต่ว่ากล้องไม่โฟกัสครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ถือว่ารอดไปตอนนั้น เราจริงๆปลาไม่ได้แรงดีครับ ติดลม ตั้งคันไม่ได้ครับมันนะ ปลานิลสีดำ เอาช้างเหยียบมาแล้วครับนะ แต่ถ้าไซส์นี้นี่ก็สวยเลยครับ นึกว่าจะไม่มากวนเราแล้วอืมคางแดงครับนะตัวนี้ ยกได้ไหมเนี่ย เอ้าหลุดครับ <laughs> สวิงมันอยู่อีกฝั่งครับ ล่มมันบังไว้กลับมาแล้วไซส์สวยๆคางแดงๆกันเลยนะ ขอตักสักหน่อย <laughs> เดี๋ยวหลุดอีก นี่ครับ มีไซส์อีกแล้วช้างเหยียบมาแล้ว ตัวนี้เกี่ยวนะครับ อาการนี้รู้เลยครับว่าเป็นปลาอะไร ถอนสวยมากครับนะ อ่าเกี่ยวหรือเปล่าครับทำไมมันหนักเนี่ย ว่าอะไร แต่ถอนสวยมากครับ กดกดใหญ่เลย เต็มตูดครับนะฮะ ไซส์ไซส์สวยครับ สองตัวครับปลาเล็ก เอา มันไม่ตั้งครับ ว่าแล้ว ปลากินครับผม ตะเพียนโฉบครับนะนะ ก็ว่าทำไมทุ่นไม่ยอมเซตตัวสักที โอ้ตะเพียนไซส์สวยนะฮะ สำหรับอ่างนี้ไม่ได้เห็นตะเพียนนานแล้วนะครับ โอ้ไซส์สวยครับ โฉบกลางอากาศเลย อืม ไซส์มินิครับ ไซส์มินิ โอ้โห สุดๆครับนะนะ top form จริงๆ แบบนี้ ยอมนะครับ พอครับนะนะ เก็บของกันดีกว่า ไปนะนะครับ ก็หมดเวลาตกกันละวันนี้ ก็ได้เห็นอาการทุ่นกันเต็มอิ่มกันพอสมควรนะครับนะนะ ก็สำหรับผมคิดว่าวันนี้น่าจะแจ้งให้นะนะ ครบแล้วนะครับว่า วิธีการตก balance ของผม ขั้นตอนมีอะไรบ้างก็ตั้งแต่ ชั่งทุ่นนะครับ แล้วก็ใช้จานบินหาระดับน้ำอาการทุ่น วิธีวัด แล้วก็ชิ่งหน้าอะไรก็แจ้งไปหมดละฮะอาหารที่ใช้ก็ต้องมีการแตกตัวนะครับ ก็ องค์ประกอบก็น่าจะครบแล้วนะครับ แค่นี้แหละครับ ก็ หลังจากนั้นก็นานาก็ลองเอาไปใช้กันเองนะครับ เอาไปประยุกต์กันเอง เอาเป็น แบบสไตล์ที่นานาชอบถนัดยังไงก็ได้เหมือนกันครับ ใช้ได้เลยเอาไปเอาไปประยุกต์เองนะครับ ก็ สำหรับผมแล้วก็ไม่จำเป็นนะครับว่าต้องทุ่นของใครอะไรยังไงนะครับ คือมันอยู่ที่ว่าเราเข้าใจวิธีที่เราตกมากน้อยแค่ไหนนะครับ อย่างทุ่นนะครับ ไม่ต้องเป็นทุ่นของผมก็ได้ จะทุ่นของใครก็เหมือนกันครับ แค่เป็น body ใหญ่ใกล้เคียงกัน แล้วก็หลักการทำงานของทุ่นใหญ่มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ที่ว่าโยนสุดสายแต่ว่าสายหน้าจะตั้งฉาก เก้าสิบ องศานะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูครับวิธีนี้ก็ถ้าได้ผลยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ หรือว่าถ้ามีอะไรที่ผมต้องแก้ไขก็แนะนำกันเข้ามาได้ครับเดี๋ยวผมก็จะเอามาลองใช้ดูครับ การตกปลาไม่มีอะไรตายตัวครับนะนะ ไม่มีวิธีที่ถูกหรือวิธีที่ผิดครับ ถ้าเราเข้าใจในแบบของเราอ่ะ เราก็ตกแบบนั้นเลยครับ อย่างทุ่นดอกหนึ่งนะครับ ถ้าเราตกบ่อยๆ เราจะรู้เลยว่าอาการกินแบบเนี้ยเป็นปลาเล็กหรือว่าปลาใหญ่หรือปลาอะไรกินตะขอสั้นหรือว่าตะขอยาวนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราทำชิ่งให้มันห่างกันเยอะครับ อาการมันก็จะต่างกันไปนิดหน่อยก็ ถ้าเราตกบ่อยๆครับ เดี๋ยวเราจะรู้เองครับ ผมก็ยังฝึกหัดไปครับ ขาดประสบการณ์ ต้องหาประสบการณ์อีกเยอะอยู่ครับ ก็ยังไงก็ต้องฝากนะนะติดตามกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวขอตัวเก็บของแล้วก็ส่งผลงานก่อน ขอบคุณครับ โอเคครับนะไปส่งผลงานวันนี้กันเลย เสียดายปลาตายบ้าง ปลานิลตายง่ายจังเลยนี่ครับนะ เดี๋ยวก็จะคัดปลาช้างเหยียบตัวเล็กออกก่อนนะครับ โอเคครับ